ทักทายยามเช้านะครับ วันนี้ก็ เลยวันตรุษจีนนะครับไม่อีก1วันนะฮะ วันสองวันนี้ขออนุญาต ใช้เสื้อสีแดงนะฮะ สีมงคลนะครับในช่วงนี้นะครับมันมี หลายอย่างนะครับที่เกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้นะครับเพราะว่าดาวหลายดวงย้ายมากนะครับตั้งแต่วันที่20นะฮะ24นะฮะ มีทั้งดาวอังคารดาวพุธนะฮะดาวศุกร์นะครับย้ายนะครับวันที่28นะฮะแล้วก็ วันนี้ครับก็เป็นวันที่ดาวย้ายอีกวันนะครับดาวพระเกตย้ายนะฮะ และแถมเพื่อนรู้ไหมว่าเดี๋ยววันนี้จะพูดถึงดาวพระเกตนะครับว่ามันเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเทพเทวดาแล้วก็ในดวงเมืองมันบอกถึงเรื่องอะไรบ้างที่เกิดขึ้นนะฮะมันมีเกี่ยวข้องกับความลับเปิดเผยด้วยนะครับ แล้วก็มันมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของจิตวิญญาณนะครับเรื่องสำคัญสำคัญนะฮะรวมถึงพระเกตย้ายเนี่ยโอ้โหยาวกว่าคนอื่นเขาเลยนะฮะ คือเขาอยู่ตั้งแต่วันย้ายตั้งแต่วันนี้นะครับไปจนถึงวันที่28มีนานะครับ ก็กี่เดือนแล้วนะฮะเกือบ2เดือนนะครับ เนี่ยฮะมีวันนี้จะเล่าผลกระทบนะครับของดาวพระเกตนะครับ เมื่อไหร่ที่ดาวย้ายเยอะๆทีๆรัวๆนะฮะ ในช่วงไม่เกิน10วันนะครับมันก็บ่งบอก ได้ว่าหลายอย่างกำลังจะผลัดเปลี่ยน ไปสู่อีกรูปแบบหนึ่งของชีวิตของเรานะฮะ บางคนอย่างที่บอกครับว่า เปลี่ยนงานนะฮะเดือนนี้เปลี่ยนงานก็คือเดือนกุมภาหลายคน ย้ายที่อยู่อาศัย เปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนงาน หรือว่ามีจ็อบพิเศษเข้านะครับบางคนมีเรื่องของ อะไรว่าการเงินช่องทางใหม่ๆอะไรก็ตามนะฮะเนี่ยมันก็มีผลกระทบหลากหลายอย่างนะครับเข้าด้วยกันแล้วก็บางคนก็เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายแล้วก็ที่สำคัญคือ ช่วงนี้จะมีหลายคนที่อาจจะได้ข่าวนะฮะ คนรู้จักสูญเสียนะครับสูญเสียคนรู้จักนะครับแบบฉับพลันนะครับอยู่ๆก็ อายุยังไม่มากนักอ้าวก็สูญเสียนะฮะจริงๆการสูญเสียของบุคคลทั่วไปเนี่ยมันก็มี ทุกเพศทุกวัยนะครับในแต่ละวันอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าช่วงนี้ จะ มี เยอะหน่อยนะครับในคนที่สูญเสียนะฮะอันนี้ผมก็เน้นย้ำขีดเส้นใต้เสมอว่า เดี๋ยวจะมีข่าว เรื่องของการสูญเสียนะฮะบุคคลที่เรารู้จักบ่อยขึ้นถี่ขึ้นนะครับในช่วง เดือน2เดือนนี้นะครับจากนี้ไปเดือน2เดือนประมาณนี้ดีกว่านะก็คือ ช่วงนะฮะแล้วก็มี ดาวศุกร์นะฮะอันนี้ว่าไปนะครับ เมื่อรู้เมื่อดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวเรื่องความรักและก็เรื่องของความผูกพันรวมถึงเรื่องของเงินทองนะครับ เมื่อโคจรอยู่ในตำแหน่งวินาศของดวงเมืองฮะภาพรวมทั้งหมดนะครับ ก็จะ หาเงินได้ ยากขึ้นนะปกติก็ยากอยู่แล้วถูกไหมเดี๋ยวจะยากขึ้นฮะแต่มีแต่นะฮะคนจะมีโชคฟลุกบ่อยขึ้นนะครับนี่การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงคน ดาวศุกร์มันคือเรื่องของโชคลาภเงินทองนะโคจรแต่วินาศนี่มันมาแบบไม่ให้ซุ้มไม่เสียง เศรษฐีใหม่ปรุ่งถูกหวยรางวัลที่1เยอะขึ้นอะไรเงี้ยคือมีข่าวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของคนนั้นมีโชคคนนี้มีโชคนะครับทีๆบ่อยขึ้นนะครับแล้วก็การค้าขายออนไลน์นะครับ ดีขึ้นนะฮะเขาว่าดีขึ้นเนี่ยเพื่อนๆนึกภาพนะว่า การซื้อของต่างๆเนี่ย คนซื้อกันเยอะขึ้นนะครับไม่ใช่จำนวนเยอะขึ้นนะจำนวนของคนเนี่ยซื้อเยอะขึ้นนะครับ แต่พ่อค้าแม่ขายเพื่อนๆสังเกตไหม เยอะมากเลยฮะร้านค้าสมมติว่ามี คนขายนะคนซื้อนะฮะคนซื้อ อยู่สัก10,000 คนนะครับพ่อค้าแม่ขายสมัยก่อนจะสัก 1,000 ตอนนี้กลายเป็น 5,000 คนไอ้ผมยกตัวอย่างฮะ ที่ดูคนดูไอ้คนซื้อ 10,000 นะครับเดิมทีพ่อค้าแม่ขายพันคนนะฮะเนี่ยก็กลายเป็นพ่อค้า1คน ได้ลูกค้า10คนนะครับ แต่ยุคปัจจุบันคนค้าขายเยอะนะฮะกลายเป็น พ่อค้าแม่ขาย 5,000 คนนะฮะกลายเป็นพ่อค้า1คนนะครับมีลูกค้า2คน จากเดิมเป็น10คนนะครับเพราะฉะนั้น เราอาจจะได้ยินว่าโอ้ขายไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่แท้จริงมันมี คนที่เขาซื้อนะครับหรือจำนวนคนที่ออกมาซื้อก็ยังเยอะนะครับเป็นพิเศษด้วยนะ ฉะนั้น มันเหมือนกับใครที่แบบ มีเอกลักษณ์แล้วก็มีบุคลิกหรือว่าเป็น มีโปรโมชั่นมีอะไรก็ตามนะฮะหรือคนเขาผูกใจนะครับผูกใจหรือถูกใจนะฮะ ก็จะมี กำไรเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าลูกฐานเดิมอยู่ลูกค้าใหม่มาอย่างเงี้ยนะครับนี่ผมก็ยกตัวอย่างให้เฉยว่าเนี่ยจากเนี้ยมันก็จะมีเหตุการณ์ แบบนี้ทีๆขึ้นนะครับ มาพูดถึงดาวพระเกตนะฮะ ดาวพระเกตคือดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งที่มองไม่เห็น เขาเปรียบเทียบพระเกตเลข9เลข9ไทยนะครับเห็นไหมมันเป็นเลข9เป็นคำมงคลหมด เขาหมายถึงตัวเลข9เนี่ย ถ้าเปรียบเทียบสิ่งของมันเหมือนกับเป็นตัวเสารับสัญญาณนะฮะมันคูขมวดขมวดเหมือนขดลวกได้ขดลวดนะฮะขมวดขมวดนะครับเพราะฉะนั้น พระเกศมันยังหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่มองไม่เห็นนะฮะ สิ่งต่างๆที่เป็นโลกของจิตวิญญาณนะครับนี่ฮะ และดาวพระเกตเดี๋ยวเพื่อนรู้ไหมว่าเดี๋ยวเขาจะโคจร ไปอยู่ในตำแหน่ง อยู่ในเรือนของดาวพุธนะฮะอยู่ในราศีกันนะครับเนี่ยตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะฮะเขาจะโคจรถึงวันที่28นะฮะจนถึง28เนี่ย มันจะมีเหตุการณ์หนึ่งอย่างคือความลับจะทยอยเปิดเผยนะฮะ ของบ้านเมืองนะครับเดี๋ยวเพื่อนจะ ได้ข่าวบทสรุปนะครับ อะไรหลายๆอย่างนะครับของดวงเมืองดวงโลกเลยนะ เพราะดวงโลกด้วยดวงโลกก็ลัคนาก็ราศีเดียวกันฉะนั้น อาจจะมีการเปิดเผยเปิดโปงนะครับ ความลับที่เก็บมานาน ของทุกมุมโลกและ ของประเทศไทยนะครับอะไรที่เก็บมานาน จะถูกเฉลยใครหรือใครที่ปิดบังแอบซ่อนนะครับ ความลับอะไรต่างๆนานาคนในสื่อนะฮะ จะถูกเปิดเผยออกมานะครับเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้ยินข่าวเรื่องราวของ การแฉ ความแตกนะฮะโอละพ่อนะกำมารอ โอ้โหอะไรก็ไม่รู้นะฮะคือมันโดนเปิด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 เต็มหมดนะฮะนี่ครับ ฉะนั้น มันก็ไม่ใช่แค่คนในสื่อนะฮะมันก็อย่างเราๆนะฮะโดยทั่วไปก็จะมีความลับเปิดเผยนะครับใครที่มีความลับอะไรก็ตาม ก็จะหลุดออกมาได้นะครับ มันมีทั้งหลุดออกมากับคิดไปเองก็มีนะฮะบางทีแบบ เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนะฮะบางทีคนใกล้ตัว คิดว่าอย่างนั้นคิดว่าอย่างนี้นะฮะก็จะสรุปนะฮะบางทีเราก็อาจจะเจอการเข้าใจผิดนะครับฉะนั้นมันก็จะมีทั้งความลับแตกและการเข้าใจผิดถี่ขึ้นบ่อยขึ้นนะฮะในช่วงจากนี้ไป เราจะได้รู้ดวงล่วงหน้านะฮะ นั้นเพื่อนว่าดาวพระเกตมาอยู่ตำแหน่งเนี้ย มันให้คุณเหมือนกันนะฮะ ให้คุณในเรื่องของจะมีการสื่อสารการติดต่อการเจรจากันถี่ขึ้นบ่อยขึ้นนะฮะใครที่แบบมีแนวโน้มนะครับประเภทงานเกี่ยวกับการเดินทางจะดีพิเศษนะฮะการเดินทางต่างๆนะครับ จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาเพื่อนรู้ว่าช่วงจากนี้ไปนะครับมันมีโชคลาภกระทันหันนะฮะว่าโชคลาภ ดาวพระเกตอยู่ตำแหน่งนี้มีโชคกระทันหันถี่ขึ้นบ่อยขึ้นนะครับ แล้วก็หลายราศีก็จะมีนะฮะแล้วก็ช่วงนี้ครับดาวพระเกตโคจรตำแหน่งของเรือนดาวพุธนะฮะเรียกลางสังหรณ์แม่นนะครับ ช่วงนี้คนจะลางสังหรณ์แม่นยำเยอะนะครับมีเซนส์ แล้วก็ อะไรที่เกี่ยวกับโลกจิตวิญญาณ นะครับจะดังจะบูมนะฮะ เหมือนกับหนังละครนะอันนี้เราก็ยกตัวอย่างที่เห็นอะไรเงี้ยนะ ถ้ามีอะไรมาในช่วงเดือน2เดือนนะครับดังนะฮะอะไรที่เกี่ยวกับโลกวิญญาณต่างๆนะครับ แล้วก็พวกเทคโนโลยีนะครับก็จะมีเข้ามาด้วยนะครับ เนี่ยเมื่อ 2-3 วันก่อนนะฮะมีข่าวนะครับตัว DeepSeek ก็คือเหมือนกับ AI นะฮะเพื่อนอาจจะได้ข่าวนะ ที่ทำคล้ายๆตัว ChatGPT นะฮะที่ถามอะไรก็ตอบมาได้นะฮะทุกๆเรื่องนะฮะบางอย่างตอบผิดตอบถูกมันพยายามตอบนะ ChatGPT อ่ะผมเคยถาม เรื่องอะไรสักอย่างไปนะฮะ แล้วมันก็ตอบพยายามตอบนะฮะ ผมถามเรื่องนี้นะโหราศาสตร์นะเพราะเรารู้ อะไรเป็นอะไรถูกไหมฮะเราลองถามคั้นไปเรื่อยนะครับพวกดาวต่างๆนะฮะอย่างเงี้ย เราลองดูภูมิเขานะฮะ มันพยายามตอบนะส่วนหนึ่งมันก็ตอบถูกนะฮะ และไอ้ส่วนผิดมันก็มีนะฮะ คือมันยังผสมอะนะครับ ในเรื่องที่ถูกแล้วก็เรื่องที่ผิดนะฮะอะไรการตีความต่างๆนะฮะ ผมชอบเอามาเล่นนะครับสนุกดีแต่ โดยรวมมันก็ผิวๆนะมันก็ยังไม่ลึกนะฮะถ้าดูดวงส่วนตัวอะไรเงี้ยโอเคศาสตร์ต่างๆคนมนุษย์ยังมีความลึกนะฮะแล้วก็เรียบเรียงคำพูดอะไรได้เข้าใจมากกว่านะครับแต่ AI มันพยายามแล้วนะครับที่ผมเคยบอกครับว่า อนาคตนะฮะ เดี๋ยวพวก AI มันจะทายดวงนะครับหมอดู AI นะครับจะแม่นยำนะครับ เรียกว่าเทียบเคียงนะฮะกับคนเลยนะ แล้วก็ สามารถจะ ถามตอบดวงนะฮะได้พอสมควรนะฮะหรือจะสอนดวงมันก็มีโอกาสสอนเข้าใจในอนาคตนะ ก็เตรียมตัวต่อไปต้องมี หมอดู AI แน่ๆนะครับแน่ๆ แล้วแม่นด้วยนะ เนี่ยครับ ลองดูนะฮะ ตัวเนี้ยอย่างที่บอกเมื่อสักครู่เนี้ยตัว DeepSeek นะฮะก็มันเป็นของจีนนะครับ มันจะมาแข่งนะฮะกับตัว ChatGPT นะฮะอันนี้ก็เล่าคร่าวให้ฟังเล่นๆนะครับ เผื่อจะได้ มีอะไรเพิ่มเติมว่าแต่ตอนนี้ผมเข้าไปเล่นแล้วนะฮะ มันยังตอบกว้างๆตอบแบบ จะเรียกว่ายังไม่ลงลึกนะครับ ถ้าเทียบกับของอเมริกานะฮะ ChatGPT ของอเมริกานะครับแต่พอเริ่มต้นแบบเนี้ยก็น่ากลัวละนะไอ้วันที่เขา ออกตัวแรงๆนะฮะโอ้หุ้นของหุ้นเทคโนโลยีของอเมริกาตกกันเต็มเลยนะฮะ ทั้งตัว NVIDIA นะฮะตัวชิปนะครับแล้วก็ ตัวอะไรแรกนะฮะทั้ง ChatGPT ทั้งอะไรก็ตามหุ้นร่วงกันเต็มเลยหุ้นเทคโนโลยีฮะพอตัวนี้มาแล้ว มันดันกลายเป็น มันอาจจะตอบไม่เท่ากับพวก ChatGPT แต่ว่ามันสามารถตอบได้หลากหลายอย่างโดยที่ต้นทุนมันถูกมากนะครับ ต้นทุนถูกมากๆถ้าเทียบกับของอเมริกานะฮะ แต่ดันกลายเป็นว่าตอบอะไรได้มากมายอนาคตมันคงจะน่ากลัวกว่านี้นะฮะก็เล่าให้ฟังว่า เทคโนโลยีต่างๆนะครับมันเข้ามาเยอะนะฮะ จริงๆนะในช่วงอนาคตนะครับ เหมือนกับว่าโลกเรามันเปลี่ยนไปนะฮะ AI มันก็แทรกเข้ามา แบบทีๆแล้วรัวนะช่วง5ปีนี้สังเกตไหมฮะโลกเรามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับ แล้วเดี๋ยวอีกสัก5หรือ10ปีก็จะหนักกว่านี้ฮะ มาดูพระเกศต่อนะครับจริงๆพระเกศนะครับมันหมายถึงเรื่องเซนส์หมายถึงเรื่องจิตวิญญาณก็จะบอกว่าอีก2เดือนเนี่ยใครที่ทำอะไรที่เกี่ยวกับเป็นรายการ ด้านจิตวิญญาณนะครับคนจะดูเยอะ หรืออะไรสายมูนะฮะมันจะเติบโตกลับมานะฮะเนี่ยก็เริ่มของใหม่แล้วนะครับเนาะ <laughs> แล้วก็สำคัญนะฮะในเรื่องคราวนี้มาดูเรื่องดวงภาพรวมนะครับในช่วงนี้อีกนะฮะในเรื่องที่เราอาจจะยังไม่เคยได้ยินได้ฟังนะครับ เพื่อนๆรู้ไหมว่า ในช่วงนี้นะฮะการเงินมันฝืดๆเคืองๆใช่ไหมครับ หรือธุรกิจหลายๆอย่างมันเริ่มชะลอตัวนะฮะ แล้วก็มันจะมีธุรกิจนะครับ ที่เกี่ยวพัน ที่มันยังบูมได้เรื่อยๆอีกนะฮะก็คือเรื่องอาหารนะเพื่อนๆอย่าทิ้งอาหารนะใครที่เป็นพ่อค้าแม่ขายเรื่องอาหารนะฮะรู้สึกว่าทำไมมันไม่ดีหรือว่าค้าขายไม่ดีเพื่อนๆลองพัฒนา เรื่องอาหารนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวปีนี้นะครับเรื่องอาหารจะเติบโตขึ้นได้อีกนะครับปีหน้าก็จะบูมขึ้นอีกนะฮะนี่อันนี้ผมทิ้งในส่วนนี้ไว้ว่าธุรกิจอาหารนะครับมันดีมากนะฮะยังใช้ได้ดีแล้วก็ มี เรื่องของเทคโนโลยีนะฮะเดี๋ยวกำลังจะมานะครับมันจะมีเทคโนโลยีมา อาจจะเป็นบริษัทใหญ่ๆนะฮะเข้ามาลงทุนนะครับเพิ่มขึ้นนะฮะมันก็จ้างงานเพิ่มขึ้นแล้วก็วัสดุอุปกรณ์อะไรที่ต้องสร้างเป็นบริษัทอะไรก็ตามนะฮะ ก็เติบโตนะครับเพราะฉะนั้นเทคโนโลยียังเด่นนะครับ อาหารนะครับแล้วก็เกษตรนะครับ แต่บอกเกษตรนี่ มันมีข่าวนักข่าวบอกบางคนนะฮะเกษตรนี่มันโอ้โหกว่าจะปลูกข้าวได้เป็นห่อเป็นถุงนะฮะ สู้ทำอะไรเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะฮะสร้างชิปตัวหนึ่งเล็กๆนะฮะมันเติบโตแล้วก็รวยกว่านะฮะจริงๆมันก็ถูกต้องแหละที่เขาพูดเพราะว่าชิปตัวหนึ่งราคาแพงกว่าข้าวเยอะนะครับแต่ว่า ถ้าตามดวงเมืองเนี่ย เราเป็นประเทศนะฮะดาวพฤหัสกับดาวพระเสาร์นะฮะเป็นเขาเรียกว่าคู่ดาวเกษตรกรรม ฉะนั้น สิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องเกษตรนะฮะมันยังเติบโตได้ไกลนะฮะเพียงแต่จับหลักให้ถูกแล้วก็ ไม่มีเรื่องทุจริตนะระหว่างทางบ้างเนี่ยหรือสร้างกันเป็นเครือข่ายเติบโตดีเนี่ยโอ้โหเรียกว่าบูมกว่านี้เยอะนะฮะเพราะฉะนั้นเรารวยได้มากกว่านี้เยอะนะฮะทาง ผู้ที่ทำเกษตรนะฮะแต่จับดีๆให้มัน เรื่องของอนาคตมันต้องใช้อะไรบ้างนะฮะเนี่ยคือมันต้องเอา อุปกรณ์เทคโนโลยีมาเสริมเพิ่มนะครับงั้นหลายๆอย่างเพื่อนๆใครทำอาชีพอะไรก็ตามนะฮะอย่าลืมว่า เราเอาเทคโนโลยีเข้ามานะครับอนาคตมันเข้ามาจริงๆครับมันปฏิเสธไม่ได้เลยนะฮะหลายอาชีพมันจะมีเทคโนโลยีเข้ามานะฮะแต่จะเข้ามาแบบ อยู่ในส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันหรือเอามาให้เห็นเด่นๆชัดนะฮะตัวนี้ทำได้นะครับโอเคบกมาเรื่องพระเกศต่อครับใครนี้นะครับ นี่ผมพยายามจูงดาวแล้วก็ให้ดูดวงเมืองบางช่วงนะฮะแล้วก็ดาวอะไรที่น่าสนใจเรื่องอื่นนะครับวันนี้ก็สารพันดาววันนี้สารพันดาวแต่ละดวงมันกำลังก่อให้เกิดอะไรสักอย่างหนึ่งหรือหลายๆอย่างนะฮะกับชีวิตเราในช่วง เดือน2เดือนนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เล่าให้ฟัง ดูพระเกศต่อนะครับ พระเกศอยู่ในตำแหน่งนะฮะ มันจะมีเรื่องของอย่างที่บอกความแตกนะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆใครที่มีความลับนะครับเขาเนี่ยเปิดเผยแบบรัวๆนะ เปิดเผยหลุดรัวๆนะครับความลับส่วนตัวความลับครอบครัวความลับบริษัทความลับในองค์กรโอ้โหเดี๋ยวโดนแบบเปิดแฉนะฮะใครทำทุจริตอะไรไม่ดีเนี่ยโดนเปิดหลุดมาเต็มไปหมดนะครับจากนี้ไป จะเจอคำว่าแฉนะครับหรือว่าความลับเปิดเผยนะฮะหรือความแตกนะครับโป๊ะแตกเนี่ย เยอะมากนะครับนี่เดี๋ยวให้สังเกตดูดีๆแค่สื่อเราก็เห็นละ เรื่องครอบครัวหรือคนรอบตัวหรือเพื่อนฝูงหรือในที่ทำงานเดี๋ยวเราจะเห็นอีกนะครับเราจะไปล่วงรู้ความลับ ของใครหลายๆคนเยอะมากนะครับ วันนี้คนโน้นวันนี้คนโน้นโอ้โหประมาณนี้เลยนะครับเนี่ยดาวพระเกศมันจะ เติมในส่วนของความลับที่เปิดมาให้นะฮะโอเคนะครับ และทีนี้นะครับ ในช่วงนี้อย่างที่บอกว่าดาวหลายดวงมันขยับย้ายนะฮะ มันปรับทับอีกเรื่องนึง คือเรื่องงานนะครับ ถ้าเพื่อนๆ อยากเปลี่ยนงานนะฮะ แล้วถ้าพร้อมแล้วนะฮะ ลงมือได้นะครับ จริงๆดาวหลายๆดวงมันยังส่งผลมันเหมือนกับ ให้ออกไปเผชิญโลกกว้างนะครับฉะนั้นก็เลยมองว่าถ้าใครที่มีความพร้อมในระดับหนึ่งฮะและลังเลจะออกหรืออยู่ต่อดีนะฮะ ออกได้นะครับออกได้นะครับ เหมือนกับเราสามารถจะเติบโตไปอีกรูปแบบหนึ่งหรืออีกบริษัทหนึ่งนะครับมันก็สามารถไปได้ฉะนั้นบางคน ถามบ่อยนะฮะว่าเปลี่ยนงานดีไหมเปลี่ยนงานดีไหมนะฮะจึงจังหวะดาวมันต้องเปลี่ยนนะถ้าไม่เปลี่ยนมันจะมีเหตุให้ เปลี่ยนรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งแต่ถ้าเราสบายอยู่ก็ไม่ต้องเปลี่ยนกันนะครับแต่ถ้าใครที่รู้สึกอึดอัดใจนะฮะมันมีระหว่างเปลี่ยนกันอยู่ต่อนะครับคนดูเปลี่ยนดีกว่านะฮะเพราะด้านการเปลี่ยนแปลงในปีนี้มันขยับเร็วแรงเยอะกว่าหลายๆปีที่ผ่านมา ฉะนั้นถ้าเราอึดอัดแล้วเราไม่เปลี่ยนตัวเองนะฮะเดี๋ยวมันจะสั่งให้ ชีวิตเราหนักขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ ช่วงนี้อยากเปลี่ยนงานนะแล้วมีความพร้อมในระดับนึงแล้วก็กระโดดเปลี่ยนแปลงได้นะครับจะทำธุรกิจส่วนตัวเองก็ได้หรือว่าจะทำธุรกิจเสริมก็ได้หรือว่าจะออกไปอยู่ที่อื่นนะฮะถ้าใครที่ไม่ถนัดในการทำธุรกิจทำงานประจำก็ สามารถออกในช่วงนี้ได้นะครับ จงหาจังหวะของการเปลี่ยนแปลงจะมากจะน้อย กับชีวิตเราให้ดีๆนะ อย่าทำอะไรซ้ำเดิมนะครับอันนี้ผมไม่ได้พูดถึงว่าสมมติถ้าเราสบายใจหรือสบายดีอยู่แล้วก็ทำตามปกตินะเพียงแต่ว่าถ้าเรากำลังทนอึดอัดอะไรมานานนะครับแล้ว ถามต่อว่าจะทนต่อไปอีกให้มันแบบ ที่สุดเลยนะฮะมันที่สุดของที่สุดนะฮะ ผมมองว่าเราเปลี่ยนเรา ขยับไปอย่างอื่นดีกว่านะครับนี่พอไหมฮะเราขยับไป งานอื่นหรือมีธุรกิจเสริมเพิ่มถ้าเรากังวลว่างานประจำเราทำดีอยู่แล้ว แต่ว่าไม่มีความสบายใจเรื่องเงินทองไม่พอ จะหาอาชีพเสริมดีไหมดีฮะ ฉะนั้นก็แนะนำว่าสามารถริเริ่มสิ่งใหม่ๆนะครับจากนี้ไปได้นะครับโอเคนะฮะ นี่นะวันนี้ก็ คล้ายๆสารพันดาวสัพเพเหระหลายๆเรื่องเอามาผูกรวมกันนะครับให้เห็น เพราะว่าดาวพระเกศก็ย้ายเมื่อวานก็วันอมาวสีเมื่อวานวันอมาวสีเพื่อนๆ เป็นไงกันบ้างฮะอารมณ์ดีไหม หรือว่าใครที่มีความอึดอัดใจหรือป่วยไม่สบายกันหรือเปล่านะฮะนี่เลยครับ ผมว่าผมทำงานเยอะเลยกลายเป็นรู้แล้วว่าจากนี้ไปอีก1เดือนนะฮะโอ้โหงานหนักด้วยนะฮะมีการเดินทางระยะสั้นน่าจะยุ่งๆหน่อยนะครับในช่วงจากนี้ไป1เดือนนะฮะแต่ดีที่ไม่ป่วยนะฮะก็ดีหน่อยเพราะถ้าป่วยที่ยุ่งเลยนะฮะมันก็จะวุ่นวายหน่อยนะครับมันมีสิ่งหนึ่งนะเพื่อน ที่ คนเราเครียดเรื่องงานนะฮะจนอยากจะออก จากงานหรือรู้สึกว่าไม่มีความสุขในการใช้ชีวิตนะฮะ เขาบอกให้เรามองดู จุดเริ่มต้นแรกที่เราทำอาชีพนี้นะครับใครที่มีความสุขในการทำอาชีพนะสมมติว่า เราทำอาชีพ ค้าขายนะฮะผมเชื่อว่า ช่วงแรกหรือว่าความตั้งใจแรกในวันแรกๆที่เราค้าขายเราไฟเราเยอะนะ เรารู้เรามีความชัดเจนว่าเราจะทำอะไร เราจะขายอะไรเราอยากเป็นอะไรแล้วเราอยากให้มันเติบโตแบบไหนอะไรเงี้ยนะครับ แต่ถ้าปัจจุบันอาจจะเจอ สารพันสารเพนะฮะ ปัญหาและความทุกข์นะฮะทำให้เราเบื่อ กับการค้าขายหรือเบื่อกับการทำอาชีพนี้นะฮะ ฉะนั้นถ้าเรายังต้องทำสิ่งนี้อยู่นะฮะ แล้วหมดไฟนะฮะก็ลองกลับไป นึกถึง <laughs> วันที่เราทำอาชีพนี้แรกๆนะฮะผมเชื่อว่า เรามีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็มีเป้าหมายนะครับในสิ่งที่เราต้องการตอนนั้นมันชัดเจนนะครับถึงแม้ว่ามันเหมือนกันมันไม่เหมือนกันเพราะมันคนเราต่างกรรมต่างวาระต่างเวลาแต่ผมเชื่อว่าไอ้ไฟหรือจุดประสงค์ที่เราเข้ามาทำอาชีพปัจจุบันเนี่ยนะฮะมันมีความหมายนะฮะมันมีค่าแล้วก็มันสามารถเอามา จุดระเบิดให้ปัจจุบันมันเติบโตหรือว่าก้าวต่อไปได้นะครับโอเคนะ มันก็มีเหนื่อยท้อล้ากันนะเดี๋ยวปีนี้เพื่อนๆอย่างที่บอกว่าคนก็จะลาออกกันเยอะก็เพราะว่า มันตันนะฮะชีวิตมันตันแล้วมันไปต่อไม่ได้แล้วชีวิตมันรู้สึกว่ามันเบื่อเซ็งมันหมดไฟหลายอาชีพนะฮะ หลายคนจะทำอาชีพใหม่ปีนี้กันมากมายนะฮะเปลี่ยนอาชีพไม่ใช่เปลี่ยนงานเลยนะฮะเปลี่ยนอาชีพกันเยอะมากนะครับฉะนั้นก็ให้ข้อคิดไว้นิดนะฮะว่าถ้ายังต้องทำอาชีพนี้อยู่นะฮะลองดูช่วง วันแรกๆนะครับที่เรา เข้ามาทำงานทั้งไฟทั้งความรู้สึกทั้งมุ่งมั่นและมีความชัดเจนในสิ่งที่เราทำอยู่นะฮะเอาสิ่งนี้ลองเอามาปรับประยุกต์แล้วก็เดินต่อนะครับโอเคนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับวันนี้สารพันดาวนะฮะ โชคดีฮะเดี๋ยว วันพรุ่งนี้มะรืนนี้นะครับเดี๋ยวจะมี เป็นเฉพาะเรื่องเดียวๆแล้วนะครับวันนี้เอาหลายๆเรื่องก่อนเพราะว่าโอ้สัปดาห์นี้ดาวย้ายเยอะจริงๆนะฮะ แล้วมีเรื่องราวมากมายเยอะมากเพื่อนๆรู้ไหมว่าทุกวันนี้ผม มี message เข้ามานะฮะ200กว่าข้อความนะฮะทาง inbox นะครับเยอะมากจริงๆฮะ อ่านไม่ทันหรอกนะครับก็จะสุ่มๆอ่านหรืออาจจะอ่านสักช่วงเวลาหนึ่งนะครับแล้วสิ่งหนึ่งอันดับหนึ่งที่คนถามถึงบ่อยที่สุดคืออะไรฮะคือเรื่องของการเปลี่ยนงานนะฮะอย่างที่2คือเรื่องของการทำอาชีพเสริมนะฮะเรื่องที่3คือทำไงให้เงินมันเยอะขึ้นนะฮะข้อที่4นะฮะก็เป็นปัญหาเรื่องครอบครัวนะฮะนี่ผมเรียงลำดับปัญหาต่างๆที่ เจอมากที่สุดนะฮะแล้วก็ที่5ก็คือเรื่องของทำอาชีพอะไรดีที่จะรวยนะฮะเนี่ยคือเรียงลำดับนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆมีปัญหาอยู่ข้อไหนนะครับโอเคนะครับประมาณนี้นะเดี๋ยวจะ หาวิธี ไอ้ข้อแต่ละข้อที่เพื่อนๆได้ถามกันมาเนี่ย อาจจะเอามาพูดเป็นรวมๆนะฮะว่า อยู่ต่อหรือพอแค่นี้นะฮะหรือว่าช่วงนี้หาเงินพิเศษอะไรได้บ้างตามดวงมันสามารถจะขยับขยายอะไรในอาชีพจากนี้ไปดีบ้างเดี๋ยวจะค่อยๆทยอยมาเล่าให้ฟังนะ หลายคน เห็นผมอ่านแต่ผมก็ไม่ได้ตอบก็มีนะ แค่ <laughs> เดะเกิดมาตอบรวมมาทีเดียวแล้วกันนะโอเคครับขอให้โชคดีครับบ๊ายบายครับแล้วก็มีความสุขมากๆนะครับ